ผมอธิบายที่คลิปอุลตร้าแมนหมดแล้วนะครับ โอเค ในเมื่ออธิบายหมดแล้ว แล้วก็มาเริ่มกันใหม่เลย ด่านต่อไปที่เราต้องเล่นก็เป็นด่านไหนวะ เราเล่นด่านนี้ไปแล้ว ก็ต้องเป็นด่านสองด่านนี้นะครับ คูณหนึ่งก็พอ โอเค ดูซิว่า จะมี story พิเศษหรือเปล่า อาจจะมีเสียงรบกวนนะครับ ต้องขออภัยด้วย มี story พิเศษมา โอ้โห โคตรน่ารักอ่ะ เอาจริงนะ ตัวละคร อ่า หมายถึงผู้หญิงนะเว้ย ไม่ใช่ผู้ชายไอ้สัส <laughs> เฮ้ย ไอหมอนี่เหมือน เหมือนนารูโตะเลย นารูโตะใช่ไหม ไอพวกนี้โดนเชือดแน่นอนนะครับ แต่ว่าคนที่ต้องเล่น คนที่ต้องวิ่งหนีคือกูใช่ไหม ไอเหี้ย ไอหมอนี่มันใครวะเนี่ย โอ้โห อะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ย อะไรวะ เอ้า มาเลยมาเลย เราต้องวิ่งหนีนะครับ เข้าไปหามันก็ตายดิ หา เข้าไปหามันมันตายนะครับ เรา เราตายนะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่มันอะ เรานี่แหละตาย เฮ้ย ตายหรือเปล่าวะ อยากลองเว้ย ลองดูหน่อยดิ ตายไหมว่าตายไหม ลองดูดิ อ้าว ฟันก็ยังไม่โดนกูเลย ไอ้เหี้ยเราก็ไม่เป็นอะไรนี่หว่า แต่ว่ามันก็ไม่เป็นอะไร แสดงว่าเราต้องวิ่งหนีนะครับ วิ่งหนี จบแล้วนะครับสำหรับด่านนี้ กากบาทด่านแรกออกเลย มี story เท่านี้ใช่ไหม มันน่าจะมีเท่านี้อ่ะ ไม่น่ามีเยอะ <coughs> ต่อไปด่านที่สองนะครับ ขีดค่าออกไป โอเค ด่านที่สอง มี story ไหม ไม่มี มีแต่พวกกึ้งกิ้งกือ กิ้งกือทั้งนั้นเลย บอสใหญ่ บอสใหญ่ เปลี่ยนตัว เปลี่ยนตัว นั่นแหละ สวย เกมเร็วนะครับ เกมเร็ว ไม่ใช่เกมช้านะ เราก็ต้องเล่นด่านสามใช่ไหม ด่านสาม คูณหนึ่งก็พอ ไอ้เหี้ย ลมแรงอ่ะ ลมแรง เหมือนฝนจะตกเว้ย ฝนบ้านผมจะตกแล้ว มึงจะตกทำไมเนี่ย กูรำคาญ อย่าตกนะเว้ย กูอัดคลิปอยู่ อย่าเพิ่งตกนะเว้ย ขี้เกียจทำคลิปใหม่ อย่าตกเลยฝนจ๋า สวัสดีครับ อีดอกทอง ตายไปละมึง
この私を怒らせたか。
เกมเร็วเกมเร็ว มี story ท่านผู้เฒ่า What your name เหี้ยอะไรวะน่ะ เละตุ้มเป๊ะ ไก่ใครมันขันวะ ขันทำหาเลยวะเนี่ยไอไก่วีน แถวนี้ไม่ใช่ไก่ผมทั้งนั้นเลยนะครับทุกคนได้ยินในคลิปไม่ใช่ไก่ผมอ่ะ ไก่แถวบ้านนี่แหละไม่ใช่ไก่ผมผมไปเลี้ยงไก่มันน่ารำคาญ ขันแบบขันไม่มีเหตุผลอ่ะอยู่ดีกูอยากขันก็ขันอ่ะเข้าใจไหม ไก่แถวนี้ไม่โคตรเหี้ยส story นานนาน มีเสียงนี่หว่า เคี้ยสองหมัดปะทะ ใส่ไอ้แก่ ใส่ตาลุงเลย ใส่ตาลุงเท่า ด่าน ด่านที่สี่ เราต้องลุยกับไอ้พวกนี้ อยากลุยก็ลุยดิ อยากเจอกันมาอยากเจอก็เข้ามานี่ไงสัตว์ ตายไหม ไอ้หมาหัวค้อนไอ้หมา หมาหมู่หมาหมู่ จบอย่างไวครับผม
敵が弱すぎます。
หมาหมู่ก็เท่านั้น ไม่มีหาอะไรมากกว่านี้ ต่อไปก็ด่านที่ห้า เฮ้ยมันไม่คูณให้ว่ะ ด่านนี้มันไม่คูณให้ มันไม่คูณให้นะครับ ก็ถือว่าดี สวัสดีหมาน้อย ทำอะไรเอ่ย มาเลยมาเลย มาเลยหมาน้อยสัตว์ สัตว์หมาหน้าโง่นี่ไงสัตว์หมา สัตว์อ่อนอ่อนดอยเอีย ต้องไปนู่นต้องไปนู่น มาแล้วมาแล้ว บอสใหญ่ ต้องใช้ตัวนี้ใช้ตัวนี้นี่ไงนัดเดียวแตก
まだゲームを思う
ด่านห้าผ่านไป อย่างง่ายดาย ต่อไปก็เป็นด่านหกใช่ไหม ด่านหกคูณหนึ่งก็พอ อย่าคูณสี่ เดี๋ยวพลังงานกูไม่พอ สวัสดี โอ้โห ปังโอ้ my god เอาไปหมดก็ยังมีอุ ยังมีกำลังเสริมอีกนะ กำลังเสริมเหรอ จบ
このレベルの相手では
ไก่มันเป็นอะไรวะ
戦闘を楽しむまで。
เหี้ยแม่งขันไม่หยุดเลยอ่ะ ขันไม่หยุดไม่หย่อน ด่านที่เจ็ดใช่ไหมเฮ้ยได้ละ ใช่อยู่ใช่อยู่ ด่านที่เจ็ดโอเมก้าสามหกเก้า มี story ไอ้เหี้ยอะไรวะ เฮ้ยน่าจะทำเป็นหนังอ่ะ น่าจะมีหนังนะเว้ย โคตรสุดยอดอ่ะสุดยอดมากเลย <laughs> มึงดูดเลยเหรอ มึงดูดเลยเหรอ สัตว์หมาเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยไปไหน ไปไหน กูต้องฆ่ามึงคนแรก มึงจะไปไหน สัตว์
敵が弱すぎましたね。予想通りの結末です。
โอเค ต่อไปด่านที่แปดใช่ไหม คูณหนึ่ง โอเค ด่านที่แปด สีพัญญา สีพลาเย สวัสดีท่านสมาชิก นี่ไงสัตว์ ตายไหม ตายไหม มึงมาทำแมวอะไรกันเยอะแยะ หา มาทำไม ทำไมเยอะแยะ นี่ไง นี่ นี่ไง ฟาดอย่างเทพ จบ
このレベルの相手では
เล่นหลายด่านแล้วเหนื่อยเว้ย
戦闘を楽しむのではありません。
เยืดเยื้อมาก ต่อไปก็เป็นด่านเก้า ด่านเก้าต้องเจอศึกหนักแน่ ศึกหนักอะไรก็ง่ายได้เหมือนเดิมแหละ ผมเล่นผ่านมาเยอะแล้ว โอ้ สตอรี่พิเศษ เฮ้ย อะไรอ่ะ ยันระเบิด ยันระเบิด โอ้ อ๋อ ตัวละครใหม่ เราต้องสู้ด้วยใช่ไหม นี่ไงตัวละครใหม่เหรอ ตัวละครใหม่จะสักเท่าไหร่กันเชียว มาแล้วมาแล้ว
人が道を外さなければ私だって何もしない。
บอสบอส บอสใหญ่ บอสใหญ่มาแล้ว มาเลย มาเลย นี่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 
敵が弱すぎましたね。
ให้มันถึงไกลกว่านี้ก่อนนะครับ มันง่าย มันง่ายได้ มันง่ายได้มาก ด่านที่สิบมันจะไม่ง่ายได้ หรือเปล่า <laughs> ข้าม บอสใหญ่มาแล้ว ของจริง ของจริง โอ้ย สารพิภพไททัน <laughs> สารพิภพไททัน โอ้โห ทุบเหรอ ทุบเหรอ อะไรเอ่ย นี่ไง เฮียตีไม่เข้า ตีไม่เข้า ตีไม่เข้าเหรอไอ้สัส
このレベルの相手では戦闘を楽しむのではありません。
จบแล้วครับ เฮ้ย มีสตอรี่พิเศษ เอาบิน บินได้เหรอ ไอ้เฮียบินได้ ไปไหนอะ บินได้แล้วไปไหน <laughs> โอ้โห โดนเต้าหู้ดูดเข้าไป โอ้โห จับกันเลยเหรอวะ จับกันเลยเหรอ จบแค่นี้นะครับ ด่านต่อไปเอาไว้ part หน้านะครับ part หน้า จบแล้วนะด่านสิบ จบสักที ใครที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ